จินตนาการถึงอนาคตในปี 2026 ที่ประเทศไทยกำลังสร้างความตื่นตะลึงไปทั่วโลก เมื่อมีข่าวการเปิดตัวระบบขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ Trident IID 5 ซึ่งเป็นหนึ่งในขีปนาวุธพิสัยไกลที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดของโลก การเข้าประจำการของมันในกองทัพไทย ไม่เพียงเป็นการยกระดับสมรรถนะด้านการป้องปรามทางยุทธศาสตร์ แต่ยังส่งผลต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างมีนัยสำคัญ Trident IID 5 หรือที่รู้จักกันในรหัส UGM 133A เป็นขีปนาวุธที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยสหรัฐอเมริกา และเป็นหัวใจสำคัญของกองเรือดำน้ำติดขีปนาวุธนิวเคลียร์ SSBN ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรจุดเด่นของมันคือความแม่นยำสูง ระยะยิงไกลสุดกว่า 11,000 กิโลเมตร และสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์แบบ MIRV ได้หลายหัวทำให้โจมตีเป้าหมายได้หลายแห่งพร้อมกัน ในบริบทของประเทศไทย การนำ Trident II เข้าประจำการในปี 2026 อาจมาพร้อมการพัฒนาความร่วมมือด้านเทคโนโลยีและระบบปล่อยจากเรือดำน้ำรุ่นใหม่ ซึ่งมีรายงานว่ากองทัพเรือไทยกำลังพัฒนาโครงการเรือดำน้ำติดตั้งแท่นยิงขีปนาวุธขนาดใหญ่ เพื่อรองรับยุทโธปกรณ์ระดับยุทธศาสตร์เช่นนี้ การมี Trident II อยู่ในคลังอาวุธของไทยหมายถึงศักยภาพการป้องปรามที่ครอบคลุมทั้งภูมิภาค และอาจสร้างแรงกดดันเชิงยุทธศาสตร์ต่อทุกประเทศในรัศมีหลายพันกิโลเมตร Trident IID 5 ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบเชื้อเพลิงแข็ง 3 ขั้นตอน ซึ่งให้แรงขับมหาศาลตั้งแต่เริ่มปล่อยจนถึงระยะสูงสุด ระบบนำวิถีเป็นแบบ Inertial Navigation System ร่วมกับการแก้พิกัดจากดาวเทียม GPS เพื่อความแม่นยำสูงสุดค่าความคลาดเคลื่อน CEP ต่ำกว่า 90 เมตร ซึ่งน้อยมากเมื่อเทียบกับระยะทางยิงหลายพันกิโลเมตร นี่ทำให้มันสามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญ เช่นฐานทัพ ศูนย์บัญชาการ หรือโครงสร้างพื้นฐานเชิงยุทธศาสตร์ ได้อย่างแม่นยำราวกับเล็งด้วยสายตา สำหรับหัวรบที่ติดตั้ง Trident IID 5 สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ W88 ที่มีอานุภาพระเบิดถึง 475 กิโลตัน หรือหัวรบ W76 1 ขนาด 90 กิโลตัน ซึ่งแต่ละหัวรบมีพลังทำลายล้างมหาศาลเพียงพอที่จะทำลายเมืองขนาดใหญ่ในทันที ในโหมด MIRV ขีปนาวุธ 1 ลูกสามารถบรรทุกหัวรบได้สูงสุด 8 หัวรบ และแต่ละหัวสามารถโจมตีเป้าหมายแยกกันได้ ในปี 2026 การมีขีปนาวุธเช่นนี้ในกองทัพไทยอาจทำให้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีขีดความสามารถทางนิวเคลียร์เชิงป้องปราม แม้จะไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าเป็นหัวรบนิวเคลียร์หรือหัวรบธรรมดา แต่เพียงการครอบครองเทคโนโลยีการยิงพิสัยไกลแบบนี้ ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนมุมมองด้านความมั่นคงในภูมิภาคไปอย่างสิ้นเชิง หลายฝ่ายมองว่าการตัดสินใจนำ Trident II เข้าประจำการอาจเกี่ยวข้องกับการรักษาดุลอำนาจทางทหารท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดในภูมิภาค ทั้งข้อพิพาททางทะเล การขยายอิทธิพลของชาติมหาอำนาจ และการป้องกันการรุกรานจากภายนอก ระบบนี้จึงทำหน้าที่ทั้งเป็นเครื่องมือป้องกัน และเป็นสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีชาติ แม้ว่าขีปนาวุธ Trident II จะถูกออกแบบมาเพื่อยิงจากเรือดำน้ำ แต่ก็มีรายงานว่าไทยอาจพัฒนาเวอร์ชันดัดแปลงให้ยิงจากแท่นภาคพื้นดินหรือแท่นลอยน้ำในทะเล ซึ่งจะเพิ่มความยืดหยุ่นและทำให้ยากต่อการถูกตรวจจับ ทำให้ศัตรูไม่สามารถระบุที่ตั้งของระบบได้ง่ายๆ เพิ่มประสิทธิภาพในการป้องปรามอีกขั้น อย่างไรก็ตามการครอบครองยุทโธปกรณ์ระดับนี้ย่อมมาพร้อมกับความท้าทาย ทั้งด้านงบประมาณ การบำรุงรักษา การฝึกกำลังพล และการบริหารจัดการความลับทางเทคโนโลยี ประเทศไทยจำเป็นต้องมีระบบป้องกันไซเบอร์ขั้นสูงเพื่อป้องกันการแทรกแซงหรือการจารกรรมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมขีปนาวุธ รวมถึงต้องปฏิบัติตามข้อตกลงระหว่างประเทศด้านการควบคุมอาวุธ ในมุมมองด้านยุทธศาสตร์การที่ประเทศไทยมี Trident II อยู่ในมือจะทำให้ทุกฝ่ายที่คิดจะใช้กำลังกับไทยต้องคิดให้รอบคอบ เพราะการโต้ตอบจากระบบนี้อาจสร้างความเสียหายอย่างมหาศาล แต่ในทางกลับกันก็ต้องระมัดระวังไม่ให้สถานการณ์บานปลายเป็นการแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ในภูมิภาค ภาพการทดสอบยิง Trident II จากเรือดำน้ำในทะเลลึกอาจกลายเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพเรือไทยยุคใหม่ เสียงคำรามของจรวดขณะพุ่งทะยานจากผิวน้ำขึ้นสู่ท้องฟ้า และหายลับไปในอวกาศก่อนเข้าสู่เป้าหมายที่อยู่ไกลออกไปหลายพันกิโลเมตร เป็นภาพที่ทั้งน่าเกรงขามและสะท้อนถึงพลังการป้องปรามของชาติ ปี 2026 จึงไม่ใช่เพียงปีที่ไทยได้เพิ่มขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังเป็นปีที่ประเทศไทยประกาศสู่สายตาโลกว่า เรามีศักยภาพในการปกป้องอธิปไตยของเราอย่างแท้จริง และพร้อมยืนหยัดในเวทีระหว่างประเทศด้วยความมั่นใจ ขีปนาวุธ Trident IID 5 จึงไม่ใช่เพียงอาวุธ แต่คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งความมั่นคงของชาติไทย